สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เป็นวันที่ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกันย์มาที่ราศีตุลนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวศุกร์ย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีธนูค่ะ วันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีกันย์มาที่ราศีธนู อยู่ที่ธนูเนี่ย จนถึง 28 พฤศจิกายน 2018 ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาย้ายมาปุ๊บเนี่ยเขาได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์คือเป็นเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีคือมีความมั่นคง เป็นของของตัวเอง มีความหนักแน่น มีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นนะคะ ทีเนี้ยของชาวราศีธนูคุณน่ะ ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนอริกับราภะ อริคุณมาอยู่เรือนราภะเนี่ย เรามองในมุมว่า ใน ช่วงระยะเวลากรอบระยะเวลานี้นะ คุณจะเริ่ม บุกเบิกในการหาเรื่องลาภผลของคุณอะลาภผลแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ คุณต้องใช้ความพยายามหน่อย อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะได้อะไรมาไม่ง่ายก็ได้นะ อาจจะเรียกว่า คือเราต้องใช้ระยะเวลาไหม เพราะว่าในการหาลาภผลของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะ เราไม่รู้ว่าแต่ละคนจะหาอะไรกัน คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องพยายามให้เต็มที่ตั้งใจ แล้วก็ใจเย็น แล้วบางทีอ่ะคุณเองก็ต้องเขาว่า อาจจะทำอะไรที่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ดูตรงนี้นะ หรืออาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะ หรือมองอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมาในเรื่องการหารับผลน่ะ เนี่ย ในกรอบระยะเวลานี้คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จตรงรับผลที่คุณพยายามทำกันมานี่แหละ เกิดขึ้นได้เหมือนกัน แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บเนี่ย มุมลบเนี่ยราภะอริคือบุก เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคโรคภัยก็ได้ค่ะ คือใคร ศัตรูเก่าศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้ หนี้สินก็ได้ บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เป็นปัญหาให้กับ ลาภผลของคุณ จะเป็นอย่างไร อยู่ที่ เหตุการณ์ตรงนั้นคุณคืออะไรเนาะ เพียงแต่บอกได้ตามเนี้ย เพราะว่าอริเนี่ยมันมาจากสิ่งอื่นน่ะ ก็ต้องไปดูว่า เราจะเจออะไรนะคะ แต่เพียงว่าทุกอย่างไม่เรื่องของจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้นะ ถ้าเราไม่สบายเนี่ยเราก็ไปหาลาภผลไม่ได้ใช่ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้มองงี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะ หรือเรื่องโรคภัยเนี่ย มองงี้ว่า บางทีอ่ะ เราอ่ะ อาจจะเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ รักษาโรคภัยตรงนั้นได้เหมือนกัน หรือ บางคน อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขไหมในเรื่องปัญหาต่างๆหรือในเรื่องของการรักษาโรคภัยนี่แหละ เราอาจต้องใช้ระยะเวลาไหมเพราะโรคที่เราเป็นเนี่ยมันเป็นโรคเรื้อรังไหมเป็นโรคประจำตัวเก่ามันกำเริบเกิดขึ้นไหมนะคะอันนี้ดูดีๆนะก็ให้ดูแต่คน ทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนราภะราภะมาอยู่เรือนราภะด้วย จะมีโชคลาภเกิดขึ้น โชคลาภเกิดขึ้นมีเกิดขึ้นแต่ทีนี้แบบที่บอกอ่ะมันก็ต้องใช้ความพยายามทุกคนใช่ไหมคะ หรือ บางทีเนี่ย อาจจะได้จาก เป็นดาวศุกร์เนี่ยมองงี้อาจจะได้จากการอะไรจาก งานพวกศิลปะดนตรี ได้จากของกินของใช้ก็ได้ได้เป็นเงินก็ได้ได้เป็นของสวยของงามก็ได้ลาภผลที่เกิดขึ้น แม้กระทั่ง บางทีอ่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของเราเองอ่ะอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้เหมือนกันนะลาภะเนี่ยอาจจะอ้วนขึ้นก็ได้ ต้องให้ดูของแต่คนว่าคุณต้องการอะไรเรื่องลาภผลตรงนั้นแม้กระทั่งบางทีถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานการงานคุณอ่ะเรายังสามารถใช้เรื่องของดนตรีศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ไหมถ้าใช้ได้อ่ะคิดว่ามันก็อาจจะดึงดูดในเรื่องของ รายได้คุณเองก็เหมือนกันแต่ทีนี้ทุกคนก็ต้องเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปปรับ ใช้ยังไงของแต่ละคนอย่างเช่นคุณมีร้านกาแฟสมมตินะคุณมีร้านกาแฟคุณเคยเปิดเพลงให้ลูกค้าฟังไหมถ้าไม่เคยคุณลองเปิดเพลงฟังดูเผื่ออาจจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะคะลองไปปรับดูนะคะตามสถานการณ์แต่ละคนนะแต่ทุกอย่างขออย่างเดียวว่าขอให้คุณใจเย็นๆจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย ลาภผลเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวศุกร์ก็ยังเป็นตัวแทนเรื่องการเงินได้กับความรักได้ บางคนเนี่ยอาจจะมีเงินเข้ามาจากคนอื่นเล็กๆน้อยๆก็ได้หรือเป็นการเงินที่ เขาเรียกว่าอะไร บางคนอาจจะมีการไปกู้เงินมาแล้วได้เงินก็มาก็ได้หรือ อาจจะเป็นลักษณะว่า เงินเนี้ย เป็นเงินที่เงิน ตกเบิกไหม นี่ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ ทีนี้เรื่องความรักบ้างความรักเนี่ย คนมีคู่เนี่ย เพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรเนี่ยคิดว่าช่วงเนี้ย ตัวคุณเองก็ได้นะตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณน่ะถ้าเป็นคนมีเสน่ห์แล้วคนอื่นเข้ามาเงี้ย เราไม่ก้าวขาออกไปอ่ะปัญหามันไม่มีเกิดขึ้นแน่นอน หรือให้มองมุมกลับ ถ้าตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณน่ะ ไปชอบคนอื่น คนที่มีเสน่ห์คนสวย คนหล่อต่างๆเนี่ย เรารู้แล้วนี่ว่าเราแต่งงานเราไม่ก้าวขาออกไปปัญหาก็ไม่ตามเหมือนกันไม่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วคนที่คู่บางคู่เองมาจากเรื่องของการงอนกันหึงหวงกันเกิดขึ้นก็ได้ น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นได้อันเนี้ย ยังไงอ่ะก็ง้อกันบ้างเนาะเอาแบบ ง้อกันแล้วก็อะไรที่มันผิดพลาดก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ย แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันอะเรื่องความรักเนี่ย มันก็ผ่านพ้นไปได้ดีนะ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของไม่ใช่ความรักละหุ้นส่วน อาจจะมีหุ้นส่วนใครชวนคุณลงทุนหรือคุณไปชวนลงทุนอันเนี้ย ดูดีๆหน่อย จะทำอะไรก็ตามขอให้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่าคุยกันปากเปล่า นะคะเพราะเห็นมาหลายรายละคุยกันปากเปล่าสุดท้ายมันก็มีปัญหาไม่ลงตัวกันอันนี้คือก็ต้องไปดูนะคะทีนี้ถ้าไม่มองเรื่องของความรักละเป็นคนโสดค่ะหุ้นส่วนก็มีไม่อยากลงทุนอะไรกับใคร การซื้อของคุณอะการซื้อมาขายไกลจากพ่อค้าแม่ค้าเองของออนไลน์ต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยระมัดระวังหนึ่งว่าสิ่งของคุณอะได้ตรงปกไหม หรือเป็นของ มีตำหนิไหมจำนวนครบไหมหรือ ใน ซื้อ เป็นของ ปลอมไหมของเลียนแบบไหมอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือ อย่างเช่น เราซื้อของมาจู่ๆของเรามันหายไป อย่างเงี้ยอาจจะนึกว่าสมมติอย่างเป็นยกตัวอย่างเช่นนะคอนโดเนาะที่เราเคยดูข่าวกันอะ มีคนเขามาส่งของไว้ที่ที่ส่งของผลปรากฏว่ามีคนอื่นมาหยิบของไปอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะดูกันให้ดีๆนะอันนี้ก็ต้องดูตาม สถานการณ์ของแต่ละคนด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมคลิปกดติดตามต่างๆกดแชร์ต่างๆเนี่ยและขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ